กาโตะรับทราบข้อหายักยอกทรัพย์เผยแอบถอนเงินวัด หนึ่งจุดสอง ล้าน พร้อมขอโทษพลาดไปแล้ว วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับผมนายพงศกรจันแก้วหรือว่ากาโตะนะครับพร้อมกับพ่อและทนายความนะฮะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปนะฮะตามหมายเรียกที่ให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดียักยอกทรัพย์ครับกรณีเบิกถอนเงินไปมากกว่า หกแสน บาท ภายหลังการเข้าให้ข้อมูลนะครับกาโตะเปิดเผยสั้นๆว่าผมพลาดไปแล้วผมขอโทษขอโทษที่ไม่ได้บอกตามจริงตอนห่มผ้าเหลืองอยู่สำหรับการสอบปากคำนะครับผมพนักงานสอบสวนได้สอบถามประเด็นการเบิกถอนเงินไปจนถึงการใช้จ่ายต่างๆเบื้องต้นนะครับกาโตะระบุว่าตามระเบียบการเบิกถอนเงินของวัดเนี่ยให้อำนาจพระสงฆ์สามรูปลงลายมือเบิกถอนเงินของวัดได้ในการทำธุรกรรมในแต่ละครั้งกำหนดไว้ว่าจะต้องมีพระสงฆ์สองในสามรูปลงลายมือชื่อรับทราบยินยอมในการเบิกถอนทุกครั้ง ด้านพลตำรวจตรีศิรัตน์เขตคูวัฒนเศรษฐ์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าตามข้อกล่าวหาที่เจ้าทุกข์แจ้งความดำเนินคดีก็คือยักยอกทรัพย์ซึ่งในการสอบสวนและตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่ากาโตะเบิกถอนเงินวัดออกไปจริงแต่จะเข้าข่ายมีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ยังบอกไม่ได้เพราะอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนอีกทั้งยังต้องสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งพระสงฆ์และฆราวาสรวมไปถึงรอหลักฐานเอกสารธุรกรรมทางการเงินจากธนาคารครับเพื่อพิจารณาประกอบกันด้วย จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะฮะพบว่าเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีการเบิกเงินจำนวน หกแสน บาทจริงซึ่งเชื่อมโยงสอดคล้องกับข้อมูลตามข่าวครับและคำยอมรับของกาโตะและสีกาตองนะฮะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนหน้านี้จริงแต่จากข้อมูลเนี่ยทราบว่าเงิน หกแสน บาทดังกล่าวเนี่ยแจกแจงแบ่งเป็นเงินสดให้อดีตหลวงพี่กาโตะเนี่ย สามแสน บาทเพื่อนำไปจ่ายให้กับสีกาตองส่วนที่เหลืออีก สามแสน บาทนะฮะได้นำเข้าบัญชีของนายสันติหรือช่างบ่าวเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในวัดจำนวน สองแสน และโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของอดีตหลวงพี่กาโตะเนี่ย หนึ่งแสน บาทซึ่ง สามแสน พบว่ายังไม่ได้มอบให้กับพระคนกลางตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด จากการสืบสวนขยายผลต่อนะครับทำให้ทราบว่านอกจากเงิน หกแสน บาทที่เบิกถอนออกมาในตอนแรกอดีตหลวงพี่กาโตะกับนายสันติเนี่ยยังได้มีการเบิกถอนเงินเพิ่มอีกสองครั้งครับคือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนเงินก็คือ ห้าแสน บาทและเบิกเงินนะฮะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนอีกจำนวน หนึ่งแสน บาทครับรวมเป็นเงินที่เบิกถอนมาทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านบาท โดยส่วนเงิน ห้าแสน บาทที่ได้โอนเข้าบัญชีนายสันติเนี่ยจากนั้นนายสันตินะครับได้โอนเงิน สามแสน ต่อให้กับพระดอนซึ่งเชื่อว่าเงิน สามแสน ดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นเงินที่อดีตหลวงพี่กาโตะเนี่ยให้พระดอนเนี่ยเอาไปเคลียร์สื่อครับและที่เหลืออีก สามแสน นายสันติได้โอนให้กับพระดอนทั้งหมดเท่ากับว่ามีการโอนเงินให้กับพระดอนทั้งหมด หกแสน บาทและไม่ทราบว่าพระดอนเนี่ยนำเงิน หกแสน บาทดังกล่าวไปทำอะไร ต่อมาภายหลังนะครับพบว่าพระดอนได้มีหมายจับนะครับติดตัวหลายคดีซึ่งได้หายตัวไปก่อนหน้านี้ล่าสุดทราบว่าเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับพระดอนได้นำเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายในคดีเช็คเด้งที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วและผู้เสียหายได้ถอนคำร้องทุกข์ไม่ติดใจเอาความอีกซึ่งเป็นที่น่าสงสัยว่าพระดอนอาจนำเงินที่ได้จากการรับโอนจากหลวงพี่กาโตะเนี่ยและนายสันติมาจ่ายให้กับผู้เสียหายในคดีเช็คเด้งดังกล่าวหรือไม่ หลังจากนี้ทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดยบก.ปปป.จะเรียกตัวกาโตะสีกาตองนายสันติและพระดอนเนี่ยมาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินของวัดดังกล่าว หากสอบสวนพบว่ามีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะอีกทั้งจะตรวจสอบข้อมูลของการขอเปิดบัญชีของวัดว่ามีรายละเอียดและเงื่อนไขวัตถุประสงค์อย่างไร รวมถึงตรวจสอบการเบิกเงินในบัญชีวัดย้อนหลังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเบิกใช้จ่ายเงินอย่างถูกต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของวัดหรือไม่หรือว่ามีการทุจริตเงินวัดไปใช้จ่ายส่วนตัวอย่างอื่นอีกหรือไม่ต่อไปครับ